เห็ดนางฟ้า อย่าไปใกล้ลูก เห็ดนางฟ้า อุ้ยงูเห่าด้วยค่ะทุกคน เห็ดนางฟ้าไม่เอาลูก เห็ดนางฟ้าไม่ยอมเลยค่ะทุกคนค่ะ เห็ดนางฟ้า ปล่อยเพื่อนไปลูก เขาเฝ้าจนได้ค่ะทุกคน ความพยายามของเห็ดนางฟ้า ปล่อยเพื่อนไปลูก ปล่อยเพื่อนไป เพื่อนไปแล้ว เพื่อนไม่รบแล้วค่ะ
ตัวเล็กกัดไม่ติด
เห็ดนางฟ้า รู้สึกว่าจะเป็นงูเห่าด้วยนะคะทุกคนค่ะ เห็ดนางฟ้าก็ไม่ละความพยายามจ้ะ
ตัวเล็กนะกัดไม่ติด เบี้ยไม่ช่วยอะเบี้ย
มาลูกมา เห็ดนางฟ้ามา ไม่ยอมค่ะ ไม่ยอม เห็ดนางฟ้าของแม่มาค่ะลูก มาเร็ว มาเร็ว เห็ดนางฟ้าเอ้ย
ลงว้าวลงว้าว มาเดี๋ยวมันก้าวร้านมา
เห็ด